Let's get on a rocket ship and ride to the moon.
อี พี สอง ป่วนงานกับแก๊งโบ๊ะบะ
ดีดีดีก็เจอผู้ชายแสนดี ดีดีดีก็หาที่ไหนไม่ได้เหมือนเธอ ดีดีดีได้เจอเจ้าชายนะเออ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง RUZZER Channel
สวัสดีครับ RUZZER Channel
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเพื่อนๆไม่เข้าเฟรม ก็เหลือกันอีก สี่สามคน คนหนึ่ง เอ้ยเออสามคนรอเขามารับนะคะ คือแบบรถเยอะมาก
มึงเห็นหนูไหม
เห็น
แกไม่มันเหมือนคนท้องไหมอะ
ไม่เหมือน
จริงเหรอ ไม่เหมือนหน้าแต่ว่าตาดีเหมือนว่ะ
Reasons to close your eyes, all the reasons to make you
ตายแล้วตายเยอะ เอาขนมเด้อขนมกินขนมเด้อ
เอาน้ำน้ำกินมั้ย
อันนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาขนมขี้แมวค่ะ เอ่อตะฮิกุจิงเหรอ
อยากกินนี่อ่ะ
เออกลอมฮับบู
ไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่อย่าท่าเราเนาะ หน้าส้ม
เป็นขนม
ไม่ต้องหันมานั่น
รีวิว
ต้องจำน้ำคนเก๋ได้กินหวานหวานแล้วก็จะมีความเหนียวนิดนึง
เขาอยากรู้อะไร
ที่นี่เขาอยากขนมอะไร
โกซี่
ภาษา
โกซี่เวลาเขาทำ
มันก็จะแบบเอาขี้แมวแบบแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็เอาแบบ
เลือกเกิน
แล้วแม่ก็จะโดนนุ่มขี้แมวได้ผือ
หน้าตายหน้าตาย
ตอนนี้มันเสียงเรื่องขี้แมว อุ้ยไม่อยากกินเลยดิ
Okay. Okay. Yeah.
Color, you give my life color, color, color. You give my life color, color, give my life color. You give my life color.
วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่งานแต่งอืม ซดไปเลย นี่นะคะเพื่อนๆของเรากำลังกินข้าวกันอยู่ โอเคตอนนี้นะคะไปเอา ของอีกสองแล้วก็เพื่อนเราที่เป็นน้องของเจ้าสาวนะคะกำลังจะมาดูจะดูว่านางสวยแค่ไหนทุกคนติดตามได้นะคะ
You give my life color, color, color. You give my life color, color, give my life color.
Lost in stars, reaching for who we are. Lost in Mars, never going down for what? Won't you follow me, my dear? I've got plans for you up here. So this one last chance. Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby.